สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กบกุญแจชีวิต ผู้ช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยกุญแจแห่งดวงดาว ในช่วงจับตาปี 2567 นี้ ว่าดวงชะตาของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ และก่อนที่เราจะไปฟังคำพยากรณ์กันนะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับชาวราศีมีนกันสักนิดนึงก่อนค่ะ สำหรับราศีมีนนั้นถือว่าเป็นราศีปลายธาตุน้ำนะคะ มีดาวพฤหัสบดี ซึ่งถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสติปัญญาเป็นดาวประจำตัวค่ะ จึงส่งผลให้ชาวราศีมีนโดยส่วนใหญ่ จะชอบในเรื่องของการเรียนรู้ค่ะ มีสติปัญญาที่ดี มีความเฉลียวฉลาด มีหลักการและเหตุผลที่ดี ปรับตัวเป็น มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของโลกธาตุโลกธรรมอยู่ในตัวเองค่ะ เรียกว่าเป็นคนที่อยู่เป็นในทุกสถานการณ์นะคะ สามารถทำตัวแบบเข้าเมืองตาหลิ่วก็หลิ่วตาตามได้เป็นอย่างดีค่ะ รักความเจริญก้าวหน้า มีความเป็นครูบาอาจารย์อยู่ในตัวเอง ชอบสั่งชอบสอน ชอบให้ความรู้กับผู้อื่น เป็นนักคิดนักวางแผนที่ดี เวลาทำอะไรก็มักจะมีหลักมีการ มีความโอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือ ใจดีมีเมตตาสูง อีกทั้งยังชอบในเรื่องของบุญทานการกุศล ชอบในเรื่องของการถือศีลปฏิบัติธรรม หลายท่านชอบสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ อีกทั้งยังมีโลกส่วนตัวสูงอีกด้วยค่ะ มีซิกเซนส์ที่ดี คาดการล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ เป็นคนฝันแม่น แล้วก็ชอบศึกษาค้นคว้าในเรื่องของศาสตร์ลี้ลับเร้นลับต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ศึกษาในแนวโหราศาสตร์ เวทมนต์คาถา ไสยศาสตร์ ดาราศาสตร์ ความลับในกาแล็กซี่ หรือว่าสิ่งที่อยู่นอกโลกไปเลยนะคะ ส่วนใหญ่มักจะมีกริยามารยาทที่เรียบร้อยงดงามค่ะ เข้าผู้หลักผู้ใหญ่เก่ง แล้วก็หากเราจะเปรียบเทียบชาวราศีมีนกับบุคคลนะคะ ก็มักจะเปรียบเทียบกับครูบาอาจารย์ ผู้พิพากษา นักกฎหมาย แพทย์ พระสงฆ์ นักบวช หรือว่านักปรัชญาค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า จากอิทธิพลของดาวตรีเทพทั้ง3ดวง ได้แก่ดาวพฤหัสบดี พระราหู และดาวเสาร์ที่เดินโคจรบนท้องฟ้าในปี 2567 นี้ ว่าจะส่งอิทธิพลเช่นไรกับดวงชะตาของชาวราศีมีนกันบ้างค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนี้นะคะ เน้นทายดวงที่ลัคนาราศีเกิดค่ะ และสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาราศีเกิด ก็พออนุโลมให้ใช้ราศีของช่วงวันที่เกิดดูได้เช่นกันค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีกันก่อนเลยนะคะ โดยจะแบ่งออกเป็น2ช่วงด้วยกันค่ะ โดยช่วงแรกนะคะ คือช่วง 4 เดือนแรกของปี 2567 นี้ค่ะ ซึ่งเป็นเกณฑ์ต่อเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ถือว่าดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวประจำตัวแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานของท่าน เดินโคจรเป็นศูนย์ยาพาหะกับดวงชะตาค่ะ ซึ่งตำแหน่งศูนย์ยาพาหะนี้นะคะ ถือว่าเป็นตำแหน่งดวงเศรษฐีค่ะ ซึ่งเปรียบประดุจดังว่า 4 เดือนแรกของปีนี้นะคะ เปรียบดังงานคือเงินเงินคืองานจะบันดาลสุขให้กับท่านเลยค่ะ โดยครูโหรท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า ในพื้นดวงกำเนิดของผู้ใดที่มีดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนการเงินนะคะ ผู้นั้นมีโอกาสได้เป็นเศรษฐีค่ะ และแม้ว่าดวงกำเนิดจะไม่มีดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนการเงินนะคะ แต่เมื่อถึงคราวที่ดาวพฤหัสบดีเดินจรเข้าเรือนการเงินของท่านในปีดังกล่าวค่ะ จะทำให้ท่านมีสภาพคล่องทางด้านการเงินที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะพลิกสถานะจากบุคคลธรรมดาให้กลายเป็นเศรษฐีได้เลยค่ะ เพราะในหัวของท่านจะคิดถึงแต่เรื่องเงินเงินทองทองนะคะ แล้วก็คิดถึงผลประโยชน์รายได้อยู่ตลอดเวลา และมักจะมองเห็นโอกาสและช่องทางในการทำเงินให้กับตัวเองอีกด้วยค่ะ อีกทั้งดาวพฤหัสบดีนั้น ถือเปรียบเสมือนเป็นดาววาสนาของตัวท่านนะคะ ยังเดินจรได้ตำแหน่งราชาโชคอีกด้วยค่ะ ซึ่งตำแหน่งราชาโชคนั้นก็หมายถึงความโชคดี ความมีสง่าราศี หมายถึงความมีอำนาจราชศักดิ์ จึงถือว่าเป็นช่วงเวลาเสมือนบุญเก่าสนองผล ให้ท่านมีความสุขความสำเร็จดังใจปรารถนาค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการงานกันบ้างนะคะ ชาวราศีมีนจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ หรือว่าจากครอบครัว รวมไปจนถึงเจ้านายเป็นอย่างดีเลยนะคะ โดยท่านจะได้ใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ จนก่อให้เกิดรายได้ รวมถึงผลประโยชน์ที่น่าพึงพอใจค่ะ ทำให้ตำแหน่งหน้าที่การงานมีความเติบโตก้าวหน้า แล้วก็มีโอกาสที่จะได้โปรโมท เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งและปรับเงินเดือนค่ะ ท่านที่ทำธุรกิจการค้า ท่านจะมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น ทำให้มีเหตุในการขยับขยายกิจการ หรือว่าขยับขยายในเรื่องของสายผลิตภัณฑ์นะคะ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนตัวสินค้าค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นผลดีกับธุรกิจของท่านนะคะ และยังคงถือว่ายังเป็นช่วงเวลาที่หยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองค่ะ สำหรับท่านที่ตกงานคอยงานนะคะ ในช่วง 4 เดือนแรกของปีก็มีโอกาสที่จะได้งานที่ดีทำค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องเงินกันบ้างนะคะ ถือเป็นช่วงสุดปังของชาวราศีมีนเลยค่ะ ในช่วง 4 เดือนแรกของปีนะคะ ท่านจะมีสภาพคล่องในฝั่งขาเข้าที่ดีค่ะ ส่วนใครจะได้มากหรือว่าได้น้อยนั้น ก็จะเป็นไปตามบุญวาสนาบารมีของแต่ละบุคคลนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการลงทุนบ้างค่ะ ดาวพฤหัสบดีนั้นถือเป็นดาวเงินก้อนใหญ่นะคะ เมื่อเดินโคจรในตำแหน่งเรือนการเงินของดวงชะตา ถือว่าเป็นตำแหน่งศูนย์ยาพาหะที่ให้คุณกับดวงชะตานะคะ จึงส่งผลให้การลงทุนของท่านประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ และอีกในหนึ่งนะคะ ถือว่าดาวพฤหัสบดีที่เดินอยู่ในเรือนการเงินนั้น อยู่ในตำแหน่งที่เป็นสองกับดวงชะตานะคะ โดยท่านหลวงวิสารดรุณกร ท่านได้ประพันธ์เป็นบทกลอนเอาไว้ว่า พฤหัสบดีเป็นสองศัตรูมี มาขอดีโดยอ่อนลง ซึ่งตามความหมายของบทกลอนนะคะ ก็หมายถึงว่าในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินโคจรเป็นสองกับดวงชะตาแบบนี้ ชาวราศีมีนก็อาจจะมีศัตรูอยู่บ้างค่ะ แต่ศัตรูนั้นจะทำอะไรไม่ได้นะคะ แล้วก็ในภายหลังเนี่ยอาจจะกลับกลายมาเป็นมิตรอีกด้วยค่ะ ซึ่งศัตรูดังกล่าวนะคะ ส่วนใหญ่ก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นศัตรูที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทองนั่นแหละค่ะ ทีนี้เรามาดูในช่วงที่2ของดาวพฤหัสบดีในปีหน้ากันบ้างนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนของปี 2567 ข้ามปีเลยไปจนถึงวันที่ 13 พฤษภาคมของปี 2568 ค่ะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวแล้วก็ดาวการงานของท่านนะคะ เดินโคจรในเรือนสหัชชะค่ะ ซึ่งเรือนสหัชชะนั้นก็จะหมายถึงการเดินทาง การติดต่อประสานงาน สังคม เพื่อนฝูง connection และยังหมายถึงพี่น้องในท้องเดียวกันอีกด้วยค่ะ จึงส่งผลดีในเรื่องของการเดินทาง การติดต่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ การสื่อสาร การคบค้าสมาคมกับผู้คน สิ่งเหล่านี้จะสร้างโอกาสแล้วก็สร้างความโชคดีให้กับท่านนะคะ ให้ท่านได้มีความสุขความสำเร็จในกิจกรรมการงาน การเรียน การเงิน และรวมไปถึงเรื่องอื่นๆอีกด้วยค่ะ พูดง่ายๆก็คือในช่วงหลังวันที่ 30 เมษายนของปี 2567 เป็นต้นไปนะคะ ความโชคดีของท่านจะมากับสังคมและผู้คนนั่นเองค่ะ โดยท่านมีแนวโน้มว่าจะมีโอกาสได้คบค้าสมาคมกับผู้หลักผู้ใหญ่ หรือว่าคบค้าสมาคมกับผู้ที่มีความรู้ความสามารถ เช่นอาจจะเป็นนักปราชญ์นักบวช ครูบาอาจารย์ หรือผู้ที่มีสติปัญญาสูงค่ะ และเมื่อได้พูดคุยกันแล้วนะคะ อาจจะจุดประกายอะไรบางอย่าง ซึ่งสิ่งนั้นอาจจะนำพาท่านไปสู่โอกาสและความสำเร็จได้ในภายหลังค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องงานกันบ้างนะคะ สำหรับด้านการงานนั้น ดาวพฤหัสบดีในช่วงที่2ก็ส่งอิทธิพลให้การงานของท่าน มีความเติบโตและก็ก้าวหน้าดีค่ะ ท่านที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะโปรโมท เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าได้ขึ้นเงินเดือนนะคะ อีกทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงการงาน ก็จะให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลท่านเป็นอย่างดีค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้า ก็อาจจะได้ขยับขยายกิจการนะคะ ให้มีผลประโยชน์และก็รายได้ที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะซื้อง่ายขายคล่อง และหยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองต่อเนื่องมาจากเมื่อช่วง4เดือนแรกของปีค่ะ สำหรับท่านที่ตกงานคอยงานนะคะ แนะนำให้ท่านลองหา connection จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้ท่านได้งานได้เร็วขึ้นค่ะ ทางด้านการเงินถือว่าหลังจากวันที่ 30 เมษายนของปี 2567 ไปแล้วนะคะ รายได้ในฝั่งขาเข้าของท่านยังมีสภาพดีอย่างต่อเนื่องค่ะ ถือว่ายังคงหยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะ อีกทั้งมิตรสหายอาจจะนำโชคลาภและโอกาส รวมถึงผลประโยชน์ต่างๆมาให้ท่านอีกด้วยค่ะ แต่ท่านจะมีรายจ่ายเยอะนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง หรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเข้าสังคม การไปงานเลี้ยงรื่นเริงสังสรรค์ต่างๆ รวมไปจนถึงเงินที่ท่านต้องใส่ซองช่วยงานอีกด้วยค่ะ สำหรับนักลงทุนนะคะ ถือว่าดาวพฤหัสบดีซึ่งหมายถึงเงินก้อนใหญ่นั้น ยังคงเดินโคจรในตำแหน่งที่ให้คุณกับดวงชะตาต่อเนื่องมาจากเมื่อช่วง 4 เดือนแรกของปีนะคะ จึงส่งผลให้การลงทุนของท่านยังสำเร็จอย่างต่อเนื่องค่ะ อีกทั้งในช่วงที่2ของดาวพฤหัสบดีนะคะ ถือว่าดาวพฤหัสบดีนั้นเดินจรเป็น3กับดวงชะตาของท่าน ซึ่งตำแหน่งนี้ท่านหลวงวิสารดรุณกร ท่านได้ประพันธ์เป็นบทกลอนเอาไว้ว่าพฤหัสบดีเป็น3ถึงบุญเพลง คนยำเกรงให้ลาภา ซึ่งบทกลอนก็หมายถึงว่า บุญทานการกุศลใดๆก็ตาม ที่ท่านได้ทำสะสมเอาไว้นะคะ จะถึงช่วงเวลาที่บุญนั้นจะสนองผลให้กับท่านค่ะ เหมือนกับว่ามีบุญนำพาวาสนาส่งเสริม ให้ท่านมีความสุขความสำเร็จดังใจปรารถนาอีกด้วยค่ะ อีกทั้งยังส่งเสริมในเรื่องของอำนาจวาสนาบารมีให้มีเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะคะจนทำให้ผู้คนนั้นอาจจะยำเกรงท่านมากขึ้น ทำให้ในช่วงนี้ ใครจะมาร้องขอให้ท่านช่วยเหลือทำอะไรให้ เขาก็จะเกรงอกเกรงใจท่านค่ะ แล้วก็มักจะมีของกำนัน หรือว่ามีทรัพย์สินเงินทอง เป็นของขวัญของฝากตอบแทนให้กับท่านเป็นพิเศษอีกด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของพระราหูกันบ้างค่ะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมของปี 2566 ที่ผ่านมานี้นะคะข้ามเข้าสู่ปี 2567 และยาวเลยไปจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคมของปี 2568 เป็นเวลาโดยประมาณ 1 ปีครึ่งนะคะ ที่พระราหูเดินโคจรเข้าทับดวงชะตาของท่านค่ะ โดยครูโหรท่านได้กล่าวว่า พระราหูนั้นเป็นดาวบาปประเคราะห์ค่ะ เมื่อโคจรทับดวงชะตานะคะ มักจะส่งเกณฑ์ให้โทษมากกว่าส่งเกณฑ์ให้คุณค่ะ และเมื่อถึงคราวที่จะให้คุณนะคะพระราหูก็จะให้คุณอย่างเต็มที่เช่นกันค่ะ ซึ่งครูโหรท่านได้กล่าวเป็นบทกลอนเอาไว้ในประเด็นที่พระราหูให้โทษไว้ว่า ราหูมาต้องลัก แม้นสูงศักดิ์สุลาลัย จะพรากจากยศไกล ลำบากใจไฟเผาผลาญ ซึ่งบทกลอนนั้นก็จะหมายถึงว่าพระราหูเวลาเดินจรมาทับลัคนานะคะ จากที่เคยอยู่ดีมีสุข หรือว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงส่ง ก็สามารถที่จะตกจากตำแหน่งหน้าที่การงานได้ หรือบางทีก็อาจจะเกิดเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจได้เช่นกันค่ะ อีกทั้งพระราหูนั้นยังถือเป็นเทพแห่งการเปลี่ยนแปลง และเป็นเทพแห่งการพลิกผันชีวิตอีกด้วยนะคะ ชาวราศีมีนจึงมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตหลากหลายด้านเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะเปลี่ยนงาน ย้ายงาน เปลี่ยนที่เรียน เปลี่ยนที่อยู่อาศัย หรือว่าเปลี่ยนนิสัยใจคอ เปลี่ยนรูปร่างหน้าตา และบางท่านนะคะ อาจจะเปลี่ยนสถานะจากคนโสดเป็นคนมีคู่ หรือว่าบางท่านอาจจะสลับกลับกันค่ะ คือเคยมีคู่อยู่แล้ว และกลับกลายมาเป็นโสดค่ะ หรือว่าบางท่านนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนภูมิลำเนา หรือว่าบางท่านอาจจะเปลี่ยนประเทศไปเลยก็เป็นได้ค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงโดยส่วนใหญ่ของชาวราศีมีนนะคะ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของท่านค่ะ เรียกว่าเปลี่ยนเพื่อให้ดีขึ้น หรือว่าเปลี่ยนแล้วได้ดีนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อควรระวังกันสักหน่อยนะคะ ในช่วงที่พระราหูเดินโคจรทับดวงชะตาค่ะ ถือว่าเป็นช่วงที่ท่านอาจจะมีศัตรูคู่แข่งมากนะคะ ดังนั้นท่านควรระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหา หรือว่ามีปากเสียงกับคนอื่นค่ะ และยังถือเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่จะให้โทษอีกด้วยนะคะ ดังนั้นท่านควรจะมีสติระมัดระวังในเรื่องของการคิด การพูด และก็การกระทำให้ดีค่ะ อีกทั้งยังมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อ หรือว่าเกิดอุบัติเหตุให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวอีกด้วยนะคะ อีกทั้งในช่วงที่พระราหูเดินโคจรทับดวงชะตาของท่าน ในช่วงราวๆประมาณ1ปีเศษจากนี้ไปค่ะ จะเกิดอุปราคาขึ้นพาดผ่านดวงชะตาของท่าน 4-5 ครั้งด้วยกันเลยนะคะ ซึ่งปรากฏการอุปราคาประมาณ 4-5 ครั้งที่พาดผ่านดวงชะตานั้น ก็มีแนวโน้มที่จะส่งเกณฑ์ให้ท่านมีความเสื่อมโทรมในเรื่องของสุขภาพกาย หรือว่าสุขภาพใจค่ะ ดังนั้นในช่วงเวลาประมาณ1ปีเศษจากนี้นะคะ ท่านควรดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของสุขภาพกาย และสุขภาพใจของตัวเองเป็นพิเศษค่ะ และอีกความหมายหนึ่งของพระราหูนะคะ โดยได้ถูกกล่าวเอาไว้ในคัมภีร์จักรทีปนีค่ะ ซึ่งได้กล่าวเอาไว้ว่า ราหูประทับรัก ระมัดมักอริรอน อย่าพลั้งเล่คนวอน กิจจะรับธุระพาน จองคุณจะคืนโทษ ธุรโยธประหนึ่งพราน บินบอกธุรสถาน ก็ประทุษทะเบียนบี ซึ่งก็หมายถึงว่าศัตรูนั้นจะมุ่งหมายทำร้ายนะคะ อย่าไปเชื่อคำคนลวง แล้วก็อย่าไปทำธุรกิจอะไรที่ไม่ดี หรือว่าไปล่อแหลมกับการผิดกฎหมายนะคะ อีกทั้งยังถือว่าเป็นช่วงที่ทำคุณบูชาโทษ โปรดสัตว์ได้บาป มีโอกาสที่จะถูกโกง ถูกหลอก หรือว่าถูกหลอกใช้นะคะ และมีแนวโน้มที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งหน้าที่การงานค่ะ บางท่านอาจจะถูกลดบทบาทในตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ทำให้ท่านเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจ และให้ระวังในเรื่องของคดีความค่ะ รวมถึงให้ระวังในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศของตัวเองให้ดีนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อควรระวังเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงค่ะ สำหรับท่านสุภาพบุรุษนะคะ ให้ท่านระวังเรื่องนารีพิฆาตค่ะ หรือว่าผู้หญิงที่จะสร้างความปวดหัวให้กับท่านนั่นเองค่ะ ส่วนท่านสุภาพสตรีนะคะ ให้ระวังในเรื่องของการตั้งครรภ์โดยไม่ได้ตั้งใจเอาไว้สักนิดนึงค่ะ และเมื่อท่านฟังมาถึงนาทีนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าสำหรับพระราหูที่ส่งเกณฑ์ให้กับดวงชะตานั้น มีข้อควรระวังเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ก็อย่าเพิ่งด่าอาจารย์กบนะคะ ว่าพระราหูเดินจรทับดวงชะตาเนี่ยมันมีดีอะไรมั่งไหม จริงๆแล้วเนี่ยพระราหูที่เดินโคจรทับดวงชะตาก็มีดีเหมือนกันค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อดีพิเศษของพระราหูกันค่ะ นั่นก็คือท่านที่มีพระราหูเดินจรมาเป็นเดช เป็นสี และเป็นมนตรีตามหลักทักษะนะคะ ถือว่าพระราหูจะเข้ามา support ดวงชะตาของท่านค่ะ ให้ท่านมีชีวิตที่สุดปัง แล้วก็ยืนหนึ่งทั้งงาน เงิน โชคลาภ รวมไปจนถึงเรื่องความรักอีกด้วยค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานประจำนะคะ การงานก็จะเติบโตก้าวหน้า มีเกณฑ์ได้รับการโปรโมท เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ปรับเงินเดือน และท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะ ก็จะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ซื้อง่ายขายคล่อง หยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการเข้าสอบชิงทุนนะคะ หรือว่ากำลังทำผลงานเพื่อโยกย้ายตำแหน่ง ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ ท่านจะได้รับโอกาสที่ดีนะคะ และสำหรับท่านที่กำลังเขียนขอย้าย แล้วคำสั่งขอย้ายของท่านน่ะได้ถูกดองเปรี้ยวดองเค็มอยู่นานแล้ว ในช่วงที่พระราหูเดินโคจรทับดวงชะตาของท่านแบบนี้ค่ะ ถือเป็นโอกาสทองของท่านที่จะได้ย้ายเลยนะคะ และชาวราศีมีนที่ยังเป็นโสดอยู่ ไม่ว่าจะโสดสนิทหรือว่าโสดแบบชั่วคราวนะคะ ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะพบเจอบุคคลรู้ใจค่ะ และมีโอกาสที่จะนำไปสู่การลั่นระฆังวิวาห์ได้เลยค่ะ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของดาวเสาร์กันบ้างนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมของปี 2566 ที่ผ่านมานี้ค่ะ และข้ามเข้าสู่ปี 2567 และเลยยาวไปจนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ของปี 2569 เป็นเวลาโดยประมาณ 2 ปีเศษนะคะ ถือว่าดาวเสาร์นั้นเดินโคจรได้ตำแหน่งเกษตรในเรือนวินาศของดวงชะตาท่านค่ะ ซึ่งเรือนวินาศนะคะ ก็จะหมายถึงความเสียหาย ความผิดพลาด การล้มละลาย การทรยศหักหลัง หมายถึงศัตรูลับๆ ความอึดอัดใจ ความสุรุ่ยสุร่าย การแก้ไขปัญหา ความลับที่ไม่อาจเปิดเผยได้ การพลิกแพลง และยังหมายถึงต่างประเทศอีกด้วยค่ะ ซึ่งดาวเสาร์ที่เดินโคจรในตำแหน่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นจุดมุมอับกับดวงชะตาของท่านค่ะ ท่านอาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่หรือว่าจากเจ้านายเท่าที่ควรนะคะ โดยท่านอาจจะต้องพึ่งความรู้ความสามารถของตัวเองเป็นหลัก และเมื่อท่านจะคิดจะหยิบจับทำอะไรเนี่ย ก็มักจะเกิดข้อผิดพลาดเสียหายได้ง่ายค่ะ ดังนั้นท่านควรจะมีสติระมัดระวังรอบคอบอย่าได้ประมาทนะคะ แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการถูกโกง ถูกหลอกหรือว่าถูกล่อลวงให้หลงเชื่อหลงผิด จนอาจจะสร้างความเสียหายให้เกิดขึ้นได้ค่ะ แต่การที่ดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตรนี้นะคะ ก็จะหมายถึงว่ามีความหนักแน่นมั่นคง แล้วก็มีความเติบโตก้าวหน้า ซึ่งก็จะเป็นตัวช่วยประคับประคองดวงชะตาของท่าน ให้ท่านค่อยๆมีชีวิตที่พัฒนาดีขึ้นได้ค่ะ และสำหรับบางท่านนะคะ ที่มีดาวตั้งรับในพื้นดวงกำเนิด ที่เป็นมิตรกับดาวเสาร์ ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะว่า ท่านอาจจะได้รับการสนับสนุนแบบลับๆ ทั้งในเรื่องการงาน การเงิน จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าจากคนใกล้ชิดอีกด้วยค่ะ และจะมีข้อดีเป็นพิเศษขึ้นไปอีกนะคะ หากในช่วง2 ปีเศษจากนี้ ดาวเสาร์ที่เดินจรมาเป็นกาลกินีตามหลักทักษะกับดวงชะตาของท่าน ครูโหรท่านกล่าวว่ากาลกินีในเรือนวินาศดวงชะตาจะดีอย่างคาดไม่ถึงเลยละค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า หากดาวเสาร์ไม่ได้ส่งเกณฑ์พิเศษมาเป็นตัวช่วย เราจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะ มาดูกันที่เรื่องงานก่อนเลยนะคะสำหรับเรื่องงานนั้นถือเป็นช่วงที่ท่านจะต้องใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองเป็นหลักค่ะ เพราะอาจจะไม่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเจ้านายเท่าที่ควรนะคะ อีกทั้งอาจจะมีโอกาสที่จะมีปัญหากับเพื่อนฝูงหรือว่าคนใกล้ชิด หรือว่ากับเจ้านายอีกด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ท่านควรจะต้องมีความอดทน แล้วก็รู้จักที่จะผ่อนหนักผ่อนเบานะคะ ทำตัวให้เป็นต้นไผ่ที่ลู่ลม ก็จะช่วยระงับเรื่องราวต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ ไม่ให้เกิดปัญหาขัดแย้งกันจนกลายเป็นเรื่องราวที่ลุกลามใหญ่โตนะคะ แล้วก็ไม่ว่าปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ย ท่านก็จะสามารถแก้ไขพลิกแพลงให้ผ่านพ้นไปได้ จากอิทธิพลของดาวเสาร์ที่อยู่ในเรือนวินาศที่แปลว่าการแก้ไขพลิกแพลงนั่นแหละค่ะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจการค้านะคะ ท่านจะมีคู่แข่งขันมากค่ะ ทำให้ท่านหยุดนิ่งไม่ได้นะคะ ดังนั้นท่านก็ควรจะคอยดูแลปรับปรุงแก้ไข แล้วก็คอยพลิกแพลงหากลยุทธ์ใหม่ๆมาดึงดูดความสนใจของลูกค้าค่ะ แล้วก็เพื่อสร้างความน่าสนใจให้กับสินค้าและก็บริการของท่านอยู่เสมอนะคะ โดยเฉพาะท่านที่ทำธุรกิจกับชาวต่างชาติ มีแนวโน้มว่าธุรกิจของท่านจะได้รับการตอบรับที่ดีจนเกินความคาดหมายเลยละค่ะ ทางด้านการเงินนะคะ ถือว่าในปี 2567 นี้ ท่านจะมีรายจ่ายจรค่อนข้างมากค่ะ ซึ่งอาจเกิดจากการใช้จ่ายโดยไม่ระมัดระวังนะคะ ดังนั้นท่านควรจะทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีค่ะ โดยท่านมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ ซึ่งอาจจะหมายถึงการซื้อสินทรัพย์เข้าบ้านหรือว่าซื้อเข้ากิจการร้านค้าของท่านนะคะ ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ค่ะ ท่านก็ควรจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบนะคะ เพราะบางทีเมื่อใช้จ่ายไปแล้วเนี่ย อาจทำให้ท่านขาดสภาพคล่องได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อดีเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองกันสักนิดนึงนะคะสำหรับปี 2567 นี้ ท่านที่มีดาวตั้งรับในพื้นดวงกำเนิด ที่เป็นมิตรกับดาวเสาร์หรือว่าท่านที่มีดาวเสาร์เดินโคจรมาเป็นกาลกินีตามหลักทักษานะคะ ท่านมีแนวโน้มว่าอาจจะได้เงินแบบลับๆค่ะ เช่นได้เงินใต้โต๊ะ เงินตามน้ำ เงินสีเทาๆ หรือว่าเงินที่ได้จากการพลิกแพลงของท่านนะคะ รวมไปจนถึงเงินเบี้ยบ้ายรายทางอื่นๆ ที่ไม่สามารถเปิดเผยบอกใครได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูข้อควรระวังในเรื่องเงินเงินทองทองจากอิทธิพลของดาวเสาร์กันบ้างนะคะ โดยในปี 2567 นี้ ท่านมีเกณฑ์ที่จะถูกเอารัดเอาเปรียบทางการเงินค่ะ ในช่วงนี้นะคะ หากมีใครมาขอหยิบยืมเงินทองท่าน หรือว่าขอให้ท่านช่วยเซ็นค้ำประกันให้ ท่านควรจะปฏิเสธไปก่อนค่ะ มิเช่นนั้นนะคะ ท่านอาจจะเกิดการเดือดร้อนในภายหลังได้ค่ะ และสำหรับท่านที่ชอบเสี่ยงโชค หรือว่าชอบในเรื่องของการพนันขันต่อต่างๆนะคะ ท่านอย่าทุ่มเทมากจนเกินไปค่ะ เพราะมีเกณฑ์ที่จะได้ไม่คุ้มเสียนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องความรักที่เกิดจากอิทธิพลของดาวเสาร์กันบ้างนะคะสำหรับคนโสดค่ะ ถือว่าท่านจะรู้สึกเบื่อความเป็นโสดของตัวเองนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดความรักแบบปุบปับฉับพลันอีกด้วยค่ะ โดยมีแนวโน้มว่าจะมีใครบางคนเข้ามาทำให้หัวใจของท่านสั่นไหวนะคะ เหมือนท่านไปยืนอยู่ข้างตู้ลำโพงที่มีเสียงเบสหนักๆเลยล่ะค่ะ สำหรับท่านสุภาพสตรีนะคะ อาจจะต้องระวังเพศตรงข้ามที่ปากว่ามือถึงจนถึงขั้นลุกลามไปสู่การปลุกปล้ำนะคะ ซึ่งในประเด็นนี้ค่ะ ท่านอย่าไว้วางใจใครง่ายๆนะคะ และท่านควรระมัดระวังตัวเอาไว้บ้างค่ะ สำหรับท่านสุภาพบุรุษนะคะ ถือว่าท่านมีเกณฑ์ที่จะทำให้หญิงที่ท่านมีสัมพันธ์ด้วยเกิดการตั้งครรภ์โดยไม่ได้ตั้งใจค่ะ ดังนั้นหากยังไม่พร้อมก็ต้องป้องกันกันให้ดีนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ค่ะท่านควรหมั่นดูแลเอาใจใส่ความรู้สึกของกันและกันให้ดีนะคะโดยท่านมีเกณฑ์ที่จะเบื่อหน่ายต่อกันค่ะบางคู่เนี่ยอาจจะมีปัญหาลิ้นกับฟันพูดอะไรกันก็ผิดหูหรือว่าทำอะไรก็ผิดตานะคะและบางคู่เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์พลัดพรากห่างไกลต่อกันแบบชั่วคราวค่ะอันเนื่องมาจากกิจกรรมการงานหรือว่าเหตุจำเป็นบางอย่างนะคะ เอาเป็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่ชาวราศีมีนรู้สึกเบื่อหน่ายหรือว่าหมั่นไส้คนรักคู่ครองของตัวเองขึ้นมานะคะก็ให้ท่านหลับตานึกถึงสัปดาห์แรกที่ท่านใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันค่ะให้นึกถึงอารมณ์ฟินๆแบบ puppy love ในสมัยที่มีความรักแบบมัธยม ก็อาจจะช่วยทำให้ท่านรู้สึกดีขึ้นได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูความหมายเพิ่มเติมปิดท้ายของอิทธิพลของดาวพระเสาร์กันสักนิดนึงนะคะ ในช่วงที่ดาวเสาร์เดินจรในเรือนวินาศและถือว่าเป็น12กับดวงชะตาของท่านนะคะท่านหลวงวิสารดรุณกรท่านได้ประพันธ์เป็นบทกลอนเอาไว้ว่าพระเสาร์เป็น12ทุกมิวายทรัพย์สูญหายจะจากไกลลูกเมียและข้าไทยบ่มิได้พึ่งอาศัย ซึ่งตามบทกลอนนะคะก็หมายถึงว่าท่านอาจจะมีความทุกข์ใจในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหรือว่าความทุกข์ใจในเรื่องของการพลัดพรากห่างไกลจากบุคคลอันเป็นที่รักนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพนั้นก็มีแนวโน้มว่าท่านจะเสื่อมโทรมในเรื่องของสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจค่ะ บางท่านเนี่ยอาจจะแค่รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอย่างไม่ทราบเหตุผลนะคะหรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าถูกจำกัดสิทธิเสรีภาพทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดบีบคั้นค่ะ หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยล้มหมอนนอนเสื่อหรือว่ามีสุขภาพอ่อนแอต้องเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลอยู่บ่อยๆดังนั้นชาวราศีมีนควรจะวางแผนดูแลในเรื่องของสุขภาพให้ดีนะคะเช่นอาจจะตรวจสุขภาพประจำปีทำประกันสุขภาพเอาไว้หรือว่ากินอาหารที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอยู่เป็นประจำเมื่อท่านทำได้อย่างนี้นะคะหากท่านจะต้องเจ็บป่วยขึ้นมาบ้างเนี่ยก็อาจจะเป็นเพียงแค่เล็กๆน้อยๆไม่ลุกลามใหญ่โตค่ะ สำหรับการทายดวงของอาจารย์กบนี้นะคะถือว่าเป็นการทำนายดวงโดยภาพรวมค่ะอาจจะไม่เป๊ะแบบ 100% นะคะเนื่องจากพื้นดวงกำเนิดของแต่ละท่านก็มีดาวตั้งรับกับดาวตรีเทพทั้ง3ดวงที่แตกต่างกันออกไปค่ะอีกทั้งยังมีหลักทักษาจรซึ่งถือว่าเป็นตัวแปรที่สำคัญนะคะว่าจะส่งเสริมหรือว่าบั่นทอนดวงชะตาของท่านค่ะ และหากท่านต้องการทราบโดยละเอียดว่าดวงชะตาในช่วงปี 2567 นี้ดวงของท่านจะดีมากน้อยเพียงใดท่านอาจจะต้องตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมจากโหรส่วนตัวของท่านนะคะ หรือว่าจะติดต่อตรวจดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบก็ได้เช่นกันค่ะ ท้ายนี้อาจารย์กบขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกท่านโชคดีมีความสุข ขอให้ท่านมีบุญนำพาวาสนาส่งเสริม ให้มีชีวิตสุดปัง ยืนหนึ่งทั้งงาน เงิน โชคลาภ ความรักก็สดชื่นฟินจิกหมอน สุขภาพก็แข็งแรงแข็งแรงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ อาจารย์กบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์กบในการผลิตคลิปดีๆ เพื่อนำมาแบ่งปันกันอีกนะคะ และสำหรับท่านที่ต้องการตรวจเช็คดวงชะตาเพิ่มเติมกับอาจารย์กบ ท่านสามารถติดต่อได้ที่ Line ID 0890034555 ค่ะ จะมีแอดมินดูแลคิวให้นะคะ และสำหรับคลิปนี้ที่ฟังกันมาจนจบคลิปเลย อาจารย์กบก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ